เราเป็นโรคไตอยู่ สามารถรับประทานกลูต้าเพื่อขับโลหะหนักเป็นประจำได้ไหม จริงๆแล้วคนที่อายุมากขึ้นนะไตจะเสื่อมอยู่แล้ว แต่คำว่าไตเสื่อมถึงขั้นกินอาหารเสริมไม่ได้คือค่าไตหรือ GFR ต่ำกว่า 30 ดังนั้นใครก็ตามที่ยังขับปัสสาวะปกตินะครับ ไม่มีอาการบวมใดๆ ไม่ได้ฟอกไตนะครับ แล้วตรวจแล้วเนี่ยได้ค่าการทำงานของไตหรือ GFR เนี่ยเกินกว่า 30 สามารถรับประทานอาหารเสริมที่มาจากธรรมชาติได้เน้นนะ รับประทานอาหารเสริมที่มาจากธรรมชาติได้ คนนั้นถามว่าเรารับประทานกลูต้าได้ไหมกลูต้าเป็นอาหารเสริมจากธรรมชาติ เพราะกลูต้าจริงๆ เป็นกรดอะมิโนหรือโปรตีนชนิดหนึ่ง เมื่อเราอายุเกิน 25-30 ตับจะผลิต แอลกลูตาไทโอนได้น้อยลงทำให้ขับโลหะหนักเหล่านี้ได้น้อยลงพอเรารับประทานอาหารไปเท่าเดิมกับตอนเด็กๆเลย แต่ขับโลหะหนักได้น้อยลง มันก็เลยมีของเสียคั่งค้างในร่างกายทำให้บางคนเนี่ยนะครับตับไตเริ่มเขาเรียกว่าขับของเสียได้ไม่ค่อยดี ก็กระตุ้นให้เกิดมะเร็ง กระตุ้นให้เกิดอนุมูลอิสระอย่างมากมาย เพราะว่าอะไรครับเพราะเวลามีโลหะหนักอยู่ในร่างกายของเรา ตัวมันเป็นสุดยอดของตัวกระตุ้นอนุมูลอิสระอย่างร้ายแรงดังนั้นเวลาที่เรามีโลหะหนักอยู่ในร่างกายนานๆเนี่ยคนนั้นจะอ้วนง่าย คนนั้นจะเป็นเบาหวานความดันไขมันโรคหัวใจได้ง่าย คนนั้นจะสมองเสื่อมได้ง่าย และคนนั้นจะเป็นมะเร็งได้ง่าย ดังนั้นสรุปแล้วนะครับถ้าเราจะรับประทานกลูตาไทโอนรออายุหลัง 25 เมื่อตับทำงานในการผลิตกลูตาไทโอนน้อยลงเราค่อยรับประทานเสริมเข้าไป โดยปัจจุบันเนี่ยผมรับประทาน แอลกลูตาไทโอนเนี่ยจากกลูตาไบโอ Q10 อยู่แล้วสำหรับใครก็ตามนะครับอยากลองรับประทานดูนะครับผมให้สิทธิ์ส่งฟรีแม้ว่าจะสั่งซื้อเพียงแค่1กล่องนะครับแคปหน้าจอตรงนี้นะครับแล้วก็บอกแอดมินว่าฟังจากคลิปนี้แล้วได้สิทธิ์ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับนะรักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามชอบความรู้ในคลิปนี้แชร์ได้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าหลายคนเป็นมะเร็งโดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าเขามีโลหะหนักค้างอยู่ในร่างกายนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ